ภาพมูลฐานแห่งชีวิต คือยาวิเศษ เพื่อยุติความขัดแย้งในมวลมนุษยชาติ ยาวิเศษที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้สงบสุขตลอดกาล ความขัดแย้งที่กัดกินสังคมมาอย่างยาวนาน จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปเมื่อเราได้พบกับยาวิเศษ ที่จะเชื่อมโยงหัวใจและพลังของมนุษยชาติให้เป็นหนึ่งเดียวกัน วิธีใช้ยาวิเศษนี้ก็แสนจะง่ายดาย เริ่มต้นจากผู้ที่เข้าใจและมีจิตใจที่เปี่ยม ด้วยความปรารถนาดีเพียงแค่คุณก้าวออกมาและร่วมมือกัน แจกจ่าย พลังแห่งความเข้าใจและปรารถนาดีนี้ออกไปสู่คนรอบข้าง พลังแห่งความร่วมมือนี้จะทวีคูณอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับการแตกเซลล์พลังงานนี้ จะขยายตัวออกไปอย่างมหาศาล สร้างคลื่นแห่งความสามัคคีที่ไม่มีวันสิ้นสุด มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ หากคุณพร้อมที่จะเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ และนำพามวลมนุษยชาติก้าวสู่ยุคใหม่แห่งความสงบสุข และความสำเร็จมาร่วมมือกันตั้งแต่วันนี้และเป็นส่วนหนึ่งของการครอบครองความสำเร็จนี้ไปด้วยกัน นี่คือยารักษาโรคของโลกใบนี้ คะแนนเสียงจากมติมหาชนที่ได้ร่วมมือกันคือพลังที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง คุณสามารถแสดงความเห็นของคุณด้วยการกรอกแบบฟอร์มจากลิงก์ด้านล่างนะครับ